ฝั่งนี้ฝั่งนี้เยอะมากเร็ว เร็วเร็วเร็วฝั่งนี้เยอะนี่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 เยอะ <laughs> เอาเร็ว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 ให้เร็วเร็ว ปลาเยอะมากเลย เออ เร็วน้องตังให้เร็ว เออ เอาเจเจเร็วน้องอินเตอร์ให้เร็ว ฝั่งนี้ด้วยเร็วฝั่งนี้ด้วยเร็ว ปลาหิวข้าวแล้วเออ เอาเจเจให้ตรงนี้เร็วให้ตรงนี้หน่อย ปลาตัวใหญ่ไหมลูก ตัวใหญ่ไหมคะ
โอ๊ยใครกินได้เนี่ย
โอ้ยเปียกหมดเลยเหรอคะไม่เป็นไร ปลาหิวข้าวอีกแล้วเร็วน้องตังให้ปลาหน่อย ยำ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  ยำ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  เอาให้เร็วให้เร็ว กำให้เลยเร็ว หนูทำอะไรนะแบ่งครึ่งเหรอ แบ่งครึ่งเหรอเอาแบ่งครึ่งแล้วเอา อ้ำ ว้าว
คือหลายๆอันแท้
อ้าวแบ่งครึ่งอีกแล้ว อ๋อเอาน้องอินเตอร์น้องอินเตอร์แบ่งครึ่งละโยนไปไกลๆสิ โยนไปไกลๆหน่อย เออโยนไปไกลๆอีกสิ โยนไปไกลๆ เออเยี่ยมมากเลยไหนไหนดูก่อนดูก่อนไหนเจ๊โยนสีอะไรคะ สีแดงเหรอเอาโยนไป ตั้ง ไหนน้องตังน้องตัง โยนไปไกลเลย เอาเร็วเร็วโยนไปไกล ฝนตกแล้วนะเนี่ย เอาโยนโยนโยนให้หมดเลยโยนให้หมดเลยโยนให้หมดเลย เอาโยนไปให้หมดเลย เร็วเร็วฝนตกเข้าร่มก่อนเลย ฝนตกฝนตกฝนตก ว้ารอดแล้วปลอดภัยแล้วยัง
Okay.
ฝนตกฝนตก
ฝนตกฝนตกห้ามออกจากตรงนี้นะคะ ฝนตกนะ
โอเคอ่ะ